เหมราช บทที่2อลันแทมมองผ่านฟลอร์เต้นรำไปยังอีกฟากหนึ่งของห้อง ผู้หญิงคนที่เขาพึงใจยังคงยืนคุยอยู่กับพี่สาวของเขาด้วยท่าทางผ่อนคลายมีความสุข บ่อยครั้งที่หล่อนยิ้มแย้มจนเห็นใบหน้าแจ่มกระจ่างจนทำให้เขานึกอยากยิ้มไปด้วย ขจารินไม่ใช่คนสวยบาดตา แต่เมื่อเห็นหล่อนครั้งแรกเขาถอนสายตาจากหล่อนไปไม่ได้ เขาว่าหล่อนมีเสน่ห์มากกว่าสวย ร่างโปร่งจนดูผอมโดยเฉพาะค่ำคืนนี้หล่อนอยู่ในชุดราตรียาวสีขาวคอกว้าง ต่อใต้อกด้วยผ้าแพรปักมุกพริ้วแนบตัว ผมแสกกลางหวีเรียบด้านหน้า แล้วเกล้าสูงทางเบื้องหลังทำให้เห็นคอระหงท่ายืนสง่า หล่อนช่างเหมือนนางเอกของตอลสตอยเสียนี่กระไร เขาถึงกับชะเง้อมองเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคู่เต้นรำคู่อื่นผ่านมาบังภาพหล่อนไว้ เขาอยากจะเดินตัดฟลอร์ไปหาหล่อนอย่างสง่างาม ด้วยท่วงท่าของเจ้าชายอังเร ยามขอนาตาชาเต้นรำในงานแต่อลันแทมต้องชะงักเพราะชายหนุ่มผู้หนึ่งในสูทสีครึมก้าวเข้ามาขวางหน้าเอาไว้เสียก่อน คุณปีเตอร์ให้มาเชิญคุณไปพบข้างบนได้แล้วครับ เขาถอนสายตาจากหล่อนด้วยความเสียดายเกือบลืมไปแล้วว่าเขามางานเลี้ยงบนเรือเพราะงานจริงๆไม่ใช่เพื่อความสนุกสนานเพียงอย่างเดียวอลันถอนใจยาวด้วยความเสียดาย ตกลงไปก็ไป ซินเทียกระแทกสีข้างขจารินเบาๆพลางบุ้ยให้ดูน้องชายที่กำลังเดินออกไปจากห้อง ฉันเห็นเขามองเธออยู่ตั้งนานนึกว่าจะเข้ามาขอเธอเต้นรำซะอีกกลับหายตัวไปไหนอีกแล้วไม่ไหวเลยพ่อคนเนี้ยขจารินได้แต่ยิ้ม หล่อนไม่รู้สึกผิดหวังแต่อย่างใด ตรงกันข้ามกลับซ่อนความดีใจไว้ลึกๆเมื่อได้รับเชิญจากซินเทียเพื่อนร่วมงานให้มางานปาร์ตี้บนเรือยอชต์หรู ขจารินเตรียมปฏิเสธเรียบร้อยแล้วหากไม่ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของบุรุษผู้เป็นเจ้าของเรือเสียก่อน ปุรณินเป็นเพื่อนร่วมมหาวิทยาลัยเดียวกันกับอลันเราเรียกเขาว่าปีเตอร์เขาเป็นคนไม่เลวนักหรอกแม้ว่าบางทีจะแปลกๆสักหน่อยเขาจะดีกับคนที่รู้จักแต่เย่อหยิ่งหัวสูงกับคนทั่วๆไป ก็เหมือนลูกเศรษฐีทั้งหลายนั่นแหละเขาเป็น artist ด้วยใช่ไหมซินเทีย หล่อนถามคล้ายไม่สนใจแต่หัวใจเต้นตึกตักเมื่อได้ยินคำตอบ ใช่เขาเรียกตัวเองว่าจิตรกรสมัครเล่นแต่อย่างนั้นก็เคยโชว์ผลงานมาแล้ว งานแสดงภาพของเขาที่เบเวอรี่ฮิลล์ประสบความสำเร็จอย่างงดงามเขาขายรูปแทบไม่เหลือแต่เงินที่ได้ทุกเซนส่งเข้าการกุศลหมด ขจารินผ่อนลมหายใจที่อัดอั้นออกจากช่องอก คนนี้ใช่แล้วที่หล่อนเคยเห็นเมื่อ2 ปีก่อนเรียนจบเห็นตัวจริงที่ไม่ใช่รูปภาพตามหนังสือพิมพ์ขณะที่เดินเล่นกับเพื่อนในบริเวณช้อปปิ้งย่านคนรวย เขานั่งรถมีคนขับมาจอดที่หน้าแกลเลอรี่เล็กๆแต่มีคนเฝ้ารอแน่นขนาด ขจารินพลอยชะเง้อชะแงมองกับเขาไปด้วย แม้จะแลเห็นไม่ถนัดแต่เสี้ยวหน้าและรูปร่างสูงในชุดขาวติดตาหล่อนไม่รู้ลืน แจน ซินเทียสะกิดอีกครั้งแล้วหัวเราะเมื่อเห็นขจารินกระพริบตา เป็นอะไรไปหลับในหรือถึงไม่พูดไม่จา ฉันยังไม่หายตื่นเต้นต่างหากคะคิดดูอยู่ดีๆก็มีคนเชิญลงมาเรือยอชต์ฉันไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีวาสนาดีอย่างนี้คุณต้องช่วยขอบคุณอลันแทนฉันอีกทีแล้วล่ะ ขานั้นต่างหากที่ตื่นเต้นมากกว่าเพราะคุณยอมมาด้วยรู้ไหมเขามาอ้อนวอนฉันแทบตายให้ชวนคุณมาเป็นเพื่อนดูเหมือนว่าเขาจะติดใจคุณเอามากๆทีเดียวนี่ก็บ่นใหญ่ว่ายังไม่อยากกลับไปนิวยอร์กแต่เห็นจะไม่ได้เพราะงานของปีเตอร์ยังไม่เสร็จ งานอลันทำงานให้ปีเตอร์หรือคะ เปล่าอลันเขาคุมแลบอยู่ที่ GIA James Trade นิวยอร์กบริษัทที่เขาทำเกรดคุณภาพเพชรพลอยตีราคาให้ลูกค้าทั่วโลกพอดีร้านเพชรญาติของปีเตอร์ถูกปล้นเมื่อไม่นานมานี้แต่เขาปิดข่าวกันให้แซดไป เพราะกลัวเสียชื่อ ตายจริงแล้วได้ของไปมากไหมคะ ก็มากพอดูของน่ะไม่ได้คืนหรอกเพราะมือโปรพวกนี้มันไม่ปล่อยขายในประเทศให้ถูกจับได้นู่นแน่มันส่งออกสวิตปล่อยขายที่นั่นเพราะคิดว่าปลอดภัยแล้วแต่ที่ไหนได้คนซื้อกลับส่งมาตีราคาที่นิวยอร์กอีกอลันถึงได้รู้ว่าเป็นของชิ้นเดียวกันเพราะตำหนิรูปพรรณเหมือนกับของที่ประเมินราคาและตีทะเบียนเอาไว้แล้วคิดดูสิเจนเพชร2 เม็ดจะมีน้ำหนักสีสันตลอดจนตำหนิที่เดียวกันเป็นแฝดได้ยังไงจริงไหม ที่อลันมาคราวนี้ก็เพื่อเอา report จากห้องแลบมาให้ปีเตอร์ดู ถ้าอย่างนั้นก็อาจหาเบาะแสคนปล้นได้ ขจารินเดาแต่ซินเทียส่ายหน้ามันไม่ง่ายหรอกนะคนทำผิดที่ไหนจะกล้าลอยนวลอยู่ปล่อยของแล้วคงเปิดหนีไปคนรับซื้อสิแย่ เสี่ยงเพราะหวังกำไรตอนนี้เขาอายัดของไว้แล้ว ซินเทียหยุดพูดโดยกระทันหันเพราะเหลือบไปเห็นคนที่รู้จักหล่อนจึงยกมือขึ้นโบกแล้วเอ่ยกับขจารินว่า เพื่อนของอลันโอ้ยดูเหมือนว่างานนี้จะเป็นงานเลี้ยงรุ่นอะไรสักอย่างนั่นแหละใครที่ไม่เคยพบหน้ากันหลายปีก็มาเจอกันงานนี้เองอ้าวแจนจะไปไหนล่ะ อย่าห่วงฉันเลยค่ะคุยกับเพื่อนๆของคุณเถิดฉันอยากเดินดูอะไรสักหน่อยบางทีจะขึ้นไปที่ดาดฟ้าเรือด้วยไปสิคะเพื่อนคุณรออยู่นั่นแน่ ก็ได้แล้วเจอกันนะ แน่นอนค่ะเพราะยังไงฉันก็ต้องกลับพร้อมคุณอยู่แล้ว ขจารินปลีกตัวออกมาเงียบๆหล่อนไม่ต้องการยืนเป็นเป้าสายตาหากปราศจากเพื่อนหล่อนไม่ชอบงานสังคมและพยายามหลีกเลี่ยงหากไม่จำเป็นยกเว้นกรณีพิเศษอย่างงานคืนนี้ที่หล่อนขอเห็นตัวจริงของปุรณินอีกสักครั้งก็พอ คามินอลันแทมผลักประตูที่เปิดแง้มไว้เล็กน้อยให้เปิดกว้างขึ้น จนมองเห็นชายหนุ่มร่างสูงอยู่ในสูทสีขาวเรียบร้อย ยืนรอเขาอยู่กลางห้องอลันยกมือเล็กน้อยเป็นการทักทาย สบายดีหรือปีเตอร์ ก็อย่างที่เห็นขอบใจที่มานั่งก่อนสิฉันจะหาอะไรให้นายดื่ม ห้องชุดของปุรณินมีพร้อมสรรพ ราวกับเป็นอพาร์ตเมนต์หลังย่อมย่อม ห้องรับแขกใหญ่ที่แยกเป็นห้องนอนทางด้านซ้ายและห้องอาหารทางขวามือทุกห้องเท่าที่สายตาอลันมองเห็นได้รับการตกแต่งเรียบหรูมีรสนิยมปุรณินเดินหายไปทางห้องอาหารสักครู่จึงกลับออกมาพร้อมด้วยแก้วทรงสูงบรรจุน้ำสีอ่อนเย็นเฉียบ น้ำขิง ขอบใจอลันรับแก้วมาพร้อมกับหัวเราะ นึกว่านายจะเสิร์ฟวิสกี้โซดาซะอีก ฉันเลิกดื่มนานแล้ว คนตอบนั่งลงที่เก้าอี้ตรงกันข้ามปุรณินเป็นคนมีบุคลิกจนแม้แต่อลันยังมองด้วยความชื่นชมระคนเสียดาย ใบหน้าเข้มของปุรณินเคยมีชีวิตชีวามากกว่าที่เป็นอยู่ ในตาคมลึกมักจะมีร่องรอยสดชื่นแจ่มใสไม่เหนื่อยหน่ายจนเกือบเป็นเย็นชาอย่างที่เขาเห็นต่อหน้าต่อตาขณะนี้อลันรู้ดีว่าเป็นเพราะเหตุไรงานข้างล่างสนุกดีเพลงเพราะคนมามากนี่ ปุรณินยักไหล่ ฉันจัดงานทุกเดือนบางทีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจัดไปเพื่ออะไรอาจเป็นเพราะเหงาอยากเห็นแสงสีอยากได้ยินเสียงเพลงอยากเห็นคนเดินไปเดินมาขวักไขว่ทำให้สนุกขึ้นบ้าง แล้วนายเคยลงไปสนุกข้างล่างบ้างหรือเปล่า อย่างคืนนี้ใครๆถามหานายจะเลิกถามกันไปแล้วพี่สาวฉันโดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานของเขาอยากเห็นนายเหลือเกินซินเทียเป็นยังไงบ้าง ประกายตาไหวเล็กน้อยเมื่อพูดถึงคนที่เคยรู้จักสนิทสนมในครั้งหนึ่ง ฉันไม่ได้พบกับเขาเกือบ3 ปีเทียวนะ ก็ตั้งแต่งานศพอลันพลั้งปากออกไปโดยไม่ทันคิดครั้นเห็นสีหน้าที่เปลี่ยนไปโดยกระทันหันของปุรณินเขาก็แทบจะกัดลิ้นขาด ขอโทษเถอะเพื่อน ทำไมต้องขอโทษในเมื่อมันเป็นความจริงนายย้ายไปนิวยอร์กซินเทียได้งานใหม่ที่ไหนนะ Double Limit เขาเป็นดีไซเนอร์ออกแบบตุ๊กตารูปปั้นและของที่ทำเลียนแบบของเก่า แล้วเขาชอบไหม ชอบสิเพราะเป็นงานอิสระไม่เร่งรัดไม่มีความกดดันเหมือนงานเก่ายิ่งตอนนี้ได้ผู้ช่วยคนใหม่เพิ่งจบอาร์ตมาหยกหยกไบรท์มากเป็นคนไทยเหมือนนายนี่แหละ ก็ดีว่างๆนัดเจอกินข้าวกันด้วยกันสักมื้อเป็นไง นายต้องนัดซินเทียเพราะฉันจะบินกลับพรุ่งนี้แล้วที่มาก็เพราะจะเอารูปและเอกสารมาให้ดูอลันสอดมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อนอกหยิบซองขาวยื่นให้ปุรณิน เรื่องที่เราพูดกันทางโทรศัพท์เป็นความจริงเพราะฉันได้หลักฐานยืนยันจากห้องแลบมาแล้วเพชรที่ส่งมาให้ตีราคาจากสวิตเป็นพิมพ์เดียวกับเพชรที่บริษัทพ่อของนายเคยส่งมาตีราคาและขึ้นทะเบียนไว้ทั้งน้ำหนักสัดส่วนและตำหนิ เป็นไปไม่ได้ที่จะมีเพชรฝาแฝดเหมือนกันทุกอย่างเช่นนี้นี่เป็นเพียงหลักฐานชิ้นเดียวเท่านั้นนะที่เหลือยังดูไม่เสร็จ แค่นี้ก็เกินพอแล้วใช่ไหม น้ำเสียงเยาะสีหน้าเครียดเมื่อดูรูปและเอกสารที่อลันส่งมาให้ แสดงว่ามันต้องเป็นของที่ขโมยออกไปจากร้านฉันแน่ๆรอสักครู่นะอลันขอให้ฉันหยิบเอกสารมาเทียบดูหน่อย ตามสบาย ปุรณินกลับเข้ามาในห้องนอนซึ่งเขาเก็บเอกสารไว้ในตู้เซฟชายหนุ่มชะงักเล็กน้อยเมื่อเห็นผู้ที่นั่งรอเขาบนเตียง ไหนคุณว่าจะออกไปเดินเล่นที่ดาดฟ้า ดิฉันรอคุณ หญิงสาวสวยผู้นั้นลุกขึ้นยืนช้าๆหล่อนซ่อนร่างงามระหงในชุดราตรีสีดำขับผิวผ่องผุด ดวงหน้ารูปเรียวประกอบด้วยเครื่องหน้าสะสวยเหมาะเจาะแต่ดูราวกับว่าปุรณินจะมองผ่านความงดงามนั้นไปอย่างไม่สนใจมีผู้หญิงขี้ริ้วคนไหนที่จัดส่งมาให้เป็นคู่ควงของเขาจนทำให้ปุรณินมองความสวยเป็นสิ่งไร้ค่าไปเสียสิ้น ผมยังคุยธุระอยู่คุณออกไปข้างนอกก่อนดีกว่าเสร็จแล้วผมจะไปรับ คำพูดนั้นแม้จะสุภาพแต่ก็เหมือนเป็นคำสั่งไกลๆเจ้าหล่อนก้มศีรษะรับโดยดุษณี ค่ะประเดี๋ยวก่อน เขาร้องเรียกแล้วเดินไปเปิดตู้เก็บเสื้อผ้าเลือกเสื้อคลุมตัวยาวออกมาคลุมไหล่ให้หญิงสาวอย่างอ่อนโยน ข้างนอกอากาศเย็นใส่เอาไว้เดี๋ยวจะไม่สบาย ขอบคุณค่ะ หล่อนจับเสื้อให้กระชับตัวบังเอิญมือถูกเขาโดยไม่ได้ตั้งใจปุรณินยังคงนิ่งเฉยแต่หล่อนกลับสะดุ้งราวกับมีประจุไฟร้อนแรงชำแรกเข้าร่างกายอย่างรวดเร็วเมื่อเขาก้าวออกไปจากห้องและปิดประตูตามหลังอย่างแผ่วเบาหล่อนยังคงยืนอยู่ที่เดิมชั่วขณะ เวลาหนึ่งอาทิตย์เต็มๆที่หล่อนอยู่กับเขาบนเรือปุรณินและหล่อนยังเหมือนคนแปลกหน้าความหวาดกลัวลึกๆเหมือนถูกจ้างมาเป็นเลขาส่วนตัวค่อยบรรเทาเบาบางลงไป คงไว้แต่ความแปลกใจที่นับวันจะเพิ่มพูนมากขึ้นต่ออาการเยือกเย็นประดุจมนุษย์ผู้ไม่มีหัวใจ พ่อเป็นคนรับงานนี้ให้หล่อนงานที่มีค่าตอบแทนสูงแลกกับความสามารถและเวลาที่หล่อนจะต้องอุทิศแก่เจ้านายของหล่อนเพียงคนเดียว หล่อนเคยนึกฉงนจนถามพ่อออกไปว่า กับแค่เป็นเลขาทำไมเงินเดือนถึงมากมายขนาดนี้ เพราะความสามารถของลูก ลูกพูดได้ถึง3ภาษามากพอที่จะช่วยเหลือเจ้านายเป็นอย่างดีเพราะความสวยลูกของพ่อสามารถออกงานเคียงคู่เขาได้อย่างสง่างามโดยไม่มีใครกล้าดูถูก เหตุผลเพียง2อย่างก็เกินพอแล้วสำหรับเงินเดือนที่ลูกจะได้รับ พ่อคงจะไม่ได้หมายความว่าลูกจะต้องอยู่กับเขาตลอดเวลาติดตามเขาไปทุกหนทุกแห่งงั้นหรือคะ หล่อนเริ่มตระหนกแต่บิดาของหล่อนช่างเยือกเย็นเสียเหลือเกินเพราะเขาตอบรับหล่อนด้วยอาการปกติธรรมดาที่สุด ใช่ลูกจะต้องอยู่กับเขาตลอดเวลา จำเป็นมากหรือคะในเมื่อเราเองก็ไม่ได้ขัดสนและต้องการเงินมากถึงขนาดที่ลูกจะต้องเอาตัวเข้าไปแลก หล่อนหลุดปากออกไปอย่างขื่นขมแต่พ่อกลับเฉยเมยเหมือนไม่ใส่ใจทุกร้อนของหล่อน ไม่มีอะไรน่ากลัวถึงขนาดนั้นเมื่อพ่อรับงานนี้ให้ลูกพ่อได้สืบมาแล้วว่าเจ้านายของลูกเป็นคนอย่างไรเขามีเลขาก่อนลูกหลายคนแต่ไม่เคยมีเสียงว่าเขาตุกติกกับผู้หญิงพวกนั้นเขาเดินทางบ่อยอยู่ไม่เป็นที่ จำเป็นที่เขาต้องมีใครสักคนหนึ่งเป็นเพื่อนเป็นคนดูแลปาลวีลูกไม่ต้องกังวลเขาไม่มีสายตาที่จะแลดูใครไม่มีหัวใจจะมอบให้ใครได้อีกนับตั้งแต่เมียของเขาได้ตายไปเมื่อ3 ปีที่แล้ว แต่พ่อยังไม่ได้ตอบลูกเลยว่าตอนนี้เราต้องการเงินมากนักหรือคะ ลูกเพิ่งกลับเมืองไทยยังไม่เท่าไหร่งานนี้จะทำให้ลูกต้องจากพ่อไปอีก ไม่ใช่จากกันนานเมื่อไหร่เล่าเข้าไปไปมามาเราจะได้มีโอกาสพบกันเสมออย่าเพิ่งซักพ่อในตอนนี้ จำไว้เท่านั้นว่าไม่ว่าจะทำอะไรพ่อมักคิดถึงเหตุผลเสมอ พ่อไม่ได้บอกว่าเหตุผลนั้นคืออะไรแต่หล่อนก็ยอมเป็นลูกที่ดีบินมาอเมริกาเพื่อพบกับเจ้านายเป็นครั้งแรกปุรณินไม่น่ากลัวเหมือนที่คิดเอาไว้ตรงกันข้ามรูปร่างหน้าตาของเขาผิดไปจากภาพที่หล่อนสร้างขึ้นโดยสิ้นเชิงปลาวีรู้สึกดีขึ้นเมื่อสัมผัสมือกับเขาในวันแรก ยินดีต้อนรับ แม้ท่าทางสุภาพมีจังหวะจะโคนและไว้ตัวเล็กน้อยแต่สัมผัสที่อบอุ่นเรียกกำลังใจกลับมาเกือบครึ่งเขาไม่ซักถามสิ่งใดแม้แต่คำเดียวนอกจากจะบอกว่า คุณพักผ่อนให้สบายทำทุกอย่างที่อยากจะทำอีก2 วันเราจะลงเรือไปด้วยกัน หล่อนไม่เห็นเขาอีกนับจากชั่วโมงนั้นโฮเทลที่หล่อนพักอยู่ติดริมทะเลใหญ่โตโออาและคลึกครื้นไปด้วยผู้คนที่ทำให้ไม่เหงาปาลวีกินอาหารเช้าในห้องนอนเดินเล่นในอาเขตบริเวณโรงแรมเรื่อยลงมาจนถึงร้านบูติกเล็กๆน้อยๆตามถนนใกล้เคียงมื้อกลางวันหล่อนเข้าห้องอาหารที่มีโคมไฟเป็นรูปมงกุฎเพชรซึ่งแคชเชียร์สาวบอกหล่อนว่า นี่เป็นห้องอาหารที่มิสซิสซิมสันและคิงเอ็ดเวิร์ดพบกันเป็นครั้งแรก หล่อนดื่มด่ำอยู่ในบรรยากาศที่โรแมนติก มีความสุขในแต่ละวินาทีที่ผ่านไปราวกับว่าเป็นการพักผ่อนครั้งยิ่งใหญ่แห่งชีวิต ตอนเย็นจะเดินลงไปที่หาดทราย นั่งอ่านหนังสือสักพัก และกลับขึ้นมากินบาร์บีคิวที่ห้องอาหารริมหาด มองคนที่เดินผ่านไปมาพร้อมทั้งหวังลึกๆว่า อาจมีเขาเดินปะปนอยู่ในกลุ่มคนเหล่านั้นบ้าง แต่ปาลวีไม่เห็นเขาแม้แต่เงา วันที่3ของการพักผ่อน ปุรณินส่งคนมารับหล่อนที่ hotel กลับไปที่อ่าวจอดเรือเดนาพอยต์ หล่อนยังคงไม่มีงานทำตามเคย นอกจากอยู่เป็นเพื่อนคุยในบางครั้ง ตกปลา ดำน้ำ และพักผ่อนในเคบินส่วนตัวของเขา โดยที่ปุรณินไม่เคยเหยียบย่างเข้ามาจนกระทั่งวันนี้ หล่อนออกจากห้องนอนทางประตูอีกด้านหนึ่งไปตามทางแคบๆสู่ดาดฟ้า หมอกลงจัดทุกอย่างมัวสลัว ลมหนาวกรีดผิวหน้าเย็นเยือก จนหล่อนต้องดึงฮูดขึ้นมาคลุมศีรษะ ความห่วงใยของเขาแม้เพียงเล็กน้อยเช่นวิสัยสุภาพบุรุษ แต่ก็ทำให้ปาลวีรู้สึกดีขึ้น งานนี้ง่ายสำหรับหล่อน และเป็นครั้งแรกที่ปาลวีคิดว่าพ่อของหล่อนตัดสินใจได้ถูกต้อง แต่ลูกกรงระเบียงดาดฟ้าไม่ได้ว่างเปล่าอย่างที่หล่อนคิด ใครคนหนึ่งยึดที่ไว้ก่อนแล้ว ปาลวีขมวดคิ้ว ดาดฟ้าด้านนี้เป็นที่ส่วนตัว ซึ่งนอกจากปุรณินและคนของเขาแล้วก็ไม่ควรจะมีคนอื่น หรือว่าผู้หญิงคนนี้เป็นหนึ่งในคนของเขา หล่อนหันขวับมาเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้า อาการเคลื่อนไหวเพราะความตกใจทำให้เกือบเสียหลัก ปาลวีจึงถลันเข้าไปอย่างรวดเร็ว ระวังหน่อยเดี๋ยวจะตกลงไป มือที่เกาะแขนปาลวีไว้เย็นเฉียบ หล่อนยังคงยืนตากความหนาวเย็นอยู่นานพอดู ใบหน้าที่แสดงความตกใจในตอนแรกเปลี่ยนเป็นยิ้มด้วยความยินดี คนไทยหรือคะ ปาลวียิ้มเล็กน้อย ยืนเป็นหลักจนอีกฝ่ายตั้งตัวได้จึงตอบว่า ใช่ค่ะ ฉันเป็นคนไทย ดีใจจัง ใบหน้าอ่อนหวานน่ารักบอกความดีใจเปิดเผย แสงไฟมัวสลัวจากห้องเคบินช่วยให้หญิงสาวทั้งสองแอบมองกันและกัน อย่างถี่ถ้วน ปาลวีมีความเห็นว่าหญิงสาวที่ยืนอยู่เบื้องหน้าเป็นคนแจ่มใส สดชื่นเหมือนเจ้าหญิงองค์น้อยๆ ในขณะที่ขจารินแอบชื่นชมความงามไร้ที่ติของปาลวีอย่างยกย่อง ไม่นึกว่าจะมีคนไทยบนเรือลำนี้ โดยเฉพาะคนไทยที่งามมากอย่างคุณ ตายจริง ปาลวีนึกขำจนต้องหัวเราะออกมาเบาๆ หลายวันแล้วที่หล่อนไม่เคยได้หัวเราะด้วยความจริงใจดังเช่นค่ำคืนนี้ หล่อนแกล้งเย้าว่า ถ้าคุณเห็นว่าฉันงามมาก ทำไมเมื่อเห็นครั้งแรกคุณถึงได้ตกใจกลัวจนแทบจะพลัดลงทะเลเสียแล้วคะ ก็ฉันไม่ได้ตั้งตัวมัวยืนคิดอะไรเรื่อยเปื่อยแล้วจู่ๆก็หันมาเห็นคุณโดยไม่นึกฝันเลยทำให้ใจหายแต่ตอนนี้ดีใจแล้วที่ได้เพื่อนคุย ไม่ชอบเต้นรำหรอกหรือ ชอบฟังเพลงมากกว่าโดยเฉพาะเมื่อออกมายืนฟังไกลๆอย่างนี้ทำให้เพลงทุกเพลงเพราะไปหมด คุณแล้วคะดูเหมือนตอนที่อยู่ในห้องโถงข้างล่างฉันมองไม่เห็นคุณเลย ฉันอยู่กับคุณปุรณินปารวีตอบโดยเร็วอีกฝ่ายชะงักไปเล็กน้อยค่อยยิ้มแล้วพยักหน้า เจ้าของเรือยอชต์ลำหรูนี้ใช่ไหมคะ คุณรู้จักเขาด้วยหรือ ค่ะจากหนังสือพิมพ์และทีวีไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวเขาเป็นเพื่อนกับเพื่อนฉันอีกทีนี่ฉันก็เดินตามเข้ามานะคะเห็นขึ้นมาทางนี้แต่หายเงียบไปไหนเสียแล้วก็ไม่ทราบ คงคุยกับคุณปุรณินอยู่ในห้องละมังตอนฉันออกมาก็ยังเห็นคุยธุระกันอยู่ผู้ชายลงได้คุยกันเรื่องงานแล้วก็อีก2 ชั่วโมงก็ไม่เสร็จสงสารว่าคุณจะหนาวจนทนไม่ไหวซะก่อนเท่านั้นเอง นิดหน่อยค่ะ ฉันน่าจะหยิบโค้ทติดมือขึ้นมาด้วยจะได้ยืนต่ออีกนานๆแต่ไม่เป็นไรฉันจะกลับลงไปเดี๋ยวนี้ เสียงอ่อยๆท่าทางคล้ายไม่อยากจากไปไหนทำให้ปรวีรีบพูดขึ้นทันที ถ้าคุณยังไม่อยากไปฉันก็จะหยิบเสื้อของฉันมาให้ก่อนห้องฉันอยู่ไม่ไกลนี่แหละเอาอย่างนี้แล้วกันคุณใส่เสื้อคลุมตัวนี้เอาไว้จะได้ไม่หนาวมากแล้วฉันจะลงไปแบ่งของว่างขึ้นมาให้บ้างคุณหิวไหม ไม่เท่าไหร่ถ้าได้ sit down dinner กันตรงนี้แล้วก็สวรรค์ดีๆนี่เอง งั้นแปลว่าตกลงนะ ปารวีถอดเสื้อคลุมส่งให้อีกฝ่ายอย่างเป็นกันเองการได้เพื่อนพูดคุยดีกว่านั่งเหงารอปุรณินอยู่ในห้องหล่อนกำชับขจารินว่า รอตรงนี้อย่าไปไหนเดี๋ยวตกน้ำตกท่าไปไม่มีคนช่วยฉันไปไม่นานหรอกขจารินพยักหน้าหล่อนกอดกระชับเสื้อคลุมไว้กับตัวโดยหารู้ไม่ว่าเพราะเสื้อคลุมตัวนี้ที่จะทำให้ชีวิตหล่อนต้องเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง